สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวละเพิ่นแม่สุภาพค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องฮักแพงนะคะน้องฮักแพง standby รอขึ้นเวทีก็ได้ เออมวนหลาย เออนั่นเออ เอาอีกเอาอีก เออนั่น เออ โอ้ย
เต้นท่าอะไรดี ไม่มีท่าเต้นแล้ว น้องล่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวน้องมาก่อน
ฝรั่งหน่อยอารมณ์ดีหลาย ก็ได้ คึกคักคึกคัก
เบียร์เบียร์ เต้นเหมือนวันที่เราไปออกงานตรงนั้นน่ะได้ไหม เต้นเหมือนท่าพ่อเอ็กซ์น่ะ
เต้นยังไงอ่ะ นี่แม่มาสอนเต้น เอ้ยฟ้อนงามหลาย ฟ้อนนั้นหวานฟ้อนนั้นหวาน
ผู้สาวสุรินทร์ผู้สาวอุบลผู้สาวศรีสะเกษที่สาย พิเศษสุดสำหรับสาวอีสานใต้นะครับ
นี่เหรอ
กราบไหว้วัดขอพ่อสุริยาวร ขอเนียจน สามบอก
ปิดเทอมหรือยังอ่ะ แล้วเหรอ
หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้พบมาอีกคน จะสร้างความ กลับมาเพื่อเจอหน้าเสียงสองเสียงความคงมีคนบ่เคย
ตอนหนูนั่งแต่งหน้าอยู่รถไฟผ่านเต็มเลย จ้าจ้า
มา
โอ้
ฝรั่งเศส
จ้า แล้วอันจะได้อะไรจังจังทำมาตั้งแต่
พามาหาโซเฟีย
ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย
เบียร์เบียร์มาเต้นตรงนี้มันจะแก้ เอาน้องยังไม่มาเลย เดี๋ยวรอน้องเต้นน้อง โอเคเต้นตรงนี้แหละ มันจะเต้นยังไง ฟ้อนนะ มันไม่ใช่เพลงเต้น เต้นน่ารักน่ารัก มันไม่เพลงฟ้อน เต้นน่ารักน่ารัก มันไม่ใช่เพลงเต้นไหมแม่ เต้นน่ารักน่ารักน่ารักเต้นไม่ได้
แม่รุ่นนี้ใส่ถ่านจากก้อนเนี่ยคือห่าวดีแท้
รุ่นนี้เขามีแบต แบบว่ามันไม่ใช่แบตแบบใส่ถ่านนะเขามีแบตส่วนตัวเขาอยู่แล้ว แม่น้องเสร็จแล้วไปเอาน้องเสร็จแล้วอ่ะเรียกน้องมาถ่าย ทำอะไรกันอ่ะทำไมช้าจังแม่ถ่ายรูปให้อ้าว
โพสสวยๆ นี่มีอีแม่เป็นคนถ่ายรูปให้น้องโซเฟียนะคะ เออพุ่นน่ะ <laughs> เบิ่งทานเบิ่งทานคนถ่ายรูป พุ่นน่ะ เออ ตากล้องสู้ชีวิตคักได้เนี่ยพุ่นน่ะเบิ่งลีลาเพิ่นถ่ายเออพุ่นน่ะ เอาเดินดีๆเดินดีๆ แม่ FC เพิ่นเอิ้นน้องไปถ่ายรูปเนาะค่ะ
ยกนิ้วหน่อยลูก ทำไมไม่ขึ้นร้องเพลงวะ แม่ไม่อาบน้ำ พี่ตัว ไม่อาบน้ำเนี่ย ใส่บ่อยมากเลยนะทุกคนกางเกงตัวเนี้ยอย่าลืมถ่ายให้ดูนะ
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะครับมือนี้ก็แจกเสือนะครับ50
ย่างดีๆเด้อ
ตัวเนาะ
ย่ายังไม่นอน
ไป
อุ้ยห่อนคือกันเด้เนาะ
แม่นค่ะ
ขนาดว่าลม
พี่น้องเสี่ยวเอาห่อไปซอย
สุดแดงแรงฤทธิ์เด้มื้อนี้
สาวหน่อยแสดงหนังเล่นหนังนะครับนี่เอาฮอไปช่วยฟรีเลยนะครับเพื่อจะเข้าฉากภาพยนตร์
เอ้ยน้องลียาน้องลียาน่ารักมากตาฮักแท
หนังสาวลายครับไทยทองวันที่ พฤษภาคม้นะครับฝากไว้นั่น นะครับแล้วก็จะขายทั่วประเทศนะครับเดือนพฤศจิกายนฝากพี่น้อง
ปันดำไม่เยอะพะนะ สวัสดีค่ะ
ซอยสนับสนุนวันนี้มีคนเหมาซอยแล้ว18 รอบแล้วรอบละ35,000นะครับอันนี้นะครับจะขายประมาณ 300 กว่าบาท
ชุดอีหล่าคือสวยแท
วันนี้เราจะมาแจกฟรีเลยนะครับนี่เสือฮักน้องสองเมาโลโก้
้ โอ้ยพุ่นน่ะ
แม่ถ่ายให้น้องหน่อย
สาวน้อยเพชรแพงด้วยนะครับนี่ ไม่อย่าพูดอะไรกันมากเลยนะครับ
ถ้าจะเอาแบบ
เป็นตาฮักเป็นตาแพงค่ะพี่น้อง
ท่านสวแจกเลยนะครับ300 กว่าบาทนะครับ
แม่ถ่ายให้น้องหน่อยแบบเนี้ย
เสือลูกโจนะครับท่านน้องสองเมาครับ ขอบคุณ ที่แบรนด์ของสาวน้ำคลินิกนั่น
ลูกผู้ใดมางามตายแต่บาเนี่ยฮะ ลูกผู้ใดมางามแต่
<laughs>
คืองานนี้โดย
ลูก
ลูกผู้ใดนี่ลูกผู้ใดนี่มางามแท้
เฉพาะเลยนะครับ
ผมมันลอนไง
ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ
ผมตรงนี้มันไม่สวยอ่ะ
จัดผมให้น้องหน่อย
โชคดีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับพบกับศิลปินที่ท่านรอคอยขอบคุณพี่นะครับครับแล้วก็ท่านสสจันครับ
อันนี้ผมแท้หรือผมตัวนี่ โอ้ผมตัว ใส่แฮพีดเอ้ยผู้ใดเพิ่นโพสผู้ใดโพสตาหัก
ศิลปินคนนี้ครับกับที่ท่านรอคอยครับเจ้าของงานเพลงเหตุผลน้ำเน่า
เก่าๆที่เมาวันเขามา
เอายังเหตุใจ
พีดเป็นแท้
ไม่คนเมาก็มีหัวใจ
ด้วยผลงานล่าสุดครับกับผลงานเพลงนี้เลยครับเมื่อยครับมักเมียเขา ศิลปินแบนด์มอนิวัน
คลิปนี้ก็ขอปิดไปซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ